อีหลาหน่อยไหม หรือว่าเป็นพระธุดงค์ อุ้ย
ใส่เนาะ
พระธุดงค์แดงเห็นบอก
โอ้แม่นแล้วแม่นแล้ว
เป็นพระธุดงค์จริงๆเห็นไหม
เห็นแล้วนั่นไงพระธุดงค์จริงๆเลยนะ
นั่นแหละ โอ้ยจริงๆครับสาธุสาธุ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้ครับผมก็ได้เดินทางมาที่ป่าชายแดนประเทศลาวครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้คือป่าชายแดนประเทศลาวมาเพื่อที่จะ ตามหา พระธุดงค์นะครับเนาะแนวทางโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับงวดประจำวันที่1เดือน11ปีพุทธศักราช2568ครับ มาลุ้นกันนะครับว่า
อุ้ยลม
พระธุดงค์ครับเพื่อให้แนวทาง ตัวไหนนะครับเนาะโค้งสุดท้ายนี้ครับท่านผู้ชมครับเอาครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนาะเดินทางเข้าไป
อุ้ยดูลมลม
นี่
ลมแรงมากเลย แบบว่า
หรือว่าเจ้าป่าเจ้าเขาประจำเนาะ
ค่ะ เมียนเด้นี่
เดี๋ยวเดินทางเข้ามาก่อนครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย ครับท่านผู้ชมครับผมเห็นหมากนี่ครับ หรือว่าคล้ายๆลูกระเบิดนะครับ
โอ
คล้ายๆลูกระเบิด้
มากอย่าง
อุ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ เป็นการเดินทางมาครั้งแรกนะครับที่ป่าชายแดน ประเทศลาวครับ
ค่ะ
มาตามหาพระธุดงค์เพราะว่าพระธุดงค์เพิ่นกะออกเดินธุดงค์แล้วตอนนี้ เพิ่นบอกว่าถ้าอยากจะมาหาท่านก็ต้องให้เดินตามหาเองครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้น เขาก็มาตามหานำกันเนาะเพื่อจะได้แนวทางครับถ้าหากว่าไม่เจอกับโบเป็นอย่างนะครับเนาะ คือมาครั้งนี้ก็เสี่ยงดวงครับ
ค่ะมาจะไปตามหาพระธุดงค์กันนะคะ
ครับนี่คือทางเข้าป่านะครับเป็นทางเข้าป่า เพื่อที่จะ ตามหาพระธุดงค์ ครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยจะกล้าเข้าไปไหมนี่ คือเป็นแต่อย่าง
<laughs> เป็นตาย่านค่ะ
อุ้ย
มืดตื้อๆเลย
แต่ว่าผม สังเกตครับ เห็นศาลอยู่ตรงนั้นครับ
อ๋อ
เป็นศาลอะไรครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปไหว้ศาลกันครับไปไหว้ศาล ไปบอกกล่าวศาลเจ้าป่าเจ้าที่เจ้าทางซิดกันนะครับผมก็สิได้ ตามหาพระธุดงค์ครับ สาธุสาธุผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ถึง ปู่ตานะครับเนาะ ศาลปู่ตาก่อนที่จะเข้าป่าชายแดนฝั่งลาวครับตามมาครับมาบอกกล่าวเพิ่นก่อนนะครับเนาะ
ตามมาเลยค่ะ เบิ่งทางเข้าไปพี่น้อง อันนี้เป็นทางเข้านะคะ
ตามมาครับ
ตามมาเลย เป็นตาย่านคักเด้อพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ไอ้จ้ะ
เสียงหยังบัดนี้
สาธุสาธุบุญผู้ขา บ่ได้มาลบหลู่เด้อ มาเพื่อที่จะขอโชคขอลาภและก็ตามหาพระธุดงค์ถ้าหากว่าผู้ขากระทำการใดๆที่ไม่เหมาะไม่สมก็ให้เจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้กับผู้ขาสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับอุ้ยตามมาครับตามมา ดอนถึงลาวหูนะครับ
โอ้ยฝนตกพอดีเลย
ครับท่านผู้ชมครับอุ้ยเป็นตัวอย่างแบบป๊าด
ขันมากลางคืนนี่โอ้ยบ่กล้าเข้ามาเด้อเป็นตาย่านคักมีแต่ป่า
ครับผมชอบ ตอนนี้ก็ถึงแล้วเนาะนี่นะครับเป็นปู่ตาซึ่ง ชาวบ้านก่อนที่เขาป่ากระดงมาหาของป่าก็ต้องบอกกล่าวเพิ่นก่อนนะครับเนาะ
ค่ะ
ตามมาครับตามมา ขออนุญาตเด้อปู่
ขออนุญาตค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับ สาธุสาธุ ปู่เอ้ยปู่มันนี่ผู้ขาสิ เขา ไปตามหาพระธุดงค์ที่ ป่าชายแดนประเทศลาว ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดยเฉพาะ ผู้ที่ดูแลรักษาป่าแห่งนี้บ่ว่าสิเป็นปู่ตาหรือว่าลูกค้าเทวดา นางหมอกนางไม้ผีสางต่างๆมื่อนี้ผู้ขา ไม่มีเจตนามารบหลู่แต่อย่างไรก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงเปิดโชคเปิดทางให้ผู้ขาได้พบได้พอกับพระธุดงค์ด้วยเถิดสาธุสาธุ ครับผมครับผมมีความเชื่อเหลือเกินเนาะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับเพิ่น ต้องปกปักรักษาครับ ครับผมครับเอาละครับเมื่อได้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเนาะผมก็สิได้พาท่านผู้ชมครับเดินเข้าไปที่ป่าชายแดนประเทศลาวเพื่อที่จะตามหาพระธุดงค์ครับ ไอ้ชา ครับผมผู้ชมครับ ฝนก็ตก เอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะเป็นทางเข้าไป ในป่าครับ ไปตามหาพระธุดงค์ครับ ผมกับโอ้โหว่าจะสิอยู่บ่อยู่ครับเนาะ เสียงเอียงครับท่านผู้ชมครับอุ้ยยะ เนี่ยใบ
โอ้ยขนลุก อีหยังเนาะบัดนี้
เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นอะไรเป็นกรรมแล้วเนาะ
โอ้ ไปไปให้เป็นสัญญาณที่ดีเด้อมื้อนี้เด้อ
ยะ สาธุสาธุเจ้าป่าเจ้าเขา วันนี้ผู้ข้า ผมมาตามหาพระธุดงค์ จังใดจังใดกับเปิดโชคเปิดทางเด้อ ยังให้ผู้ข้าต้องเหยียบกับลูกระเบิดหรือว่า มาเจอพยาอันตรายใดๆ ให้ผู้ข้ามีด้วยความอยู่รอดปลอดภัยนะครับตามมาครับผมครับตามมา เสียงเดียว
เสียงอีหยังก็บ่รู้
เฮ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ย
อุ้ยป่าแห่งนี้มาครั้งแรกครับเป็นป่าชายแดนประเทศลาวครับอุ้ยอะ คือมันหกครับ
มีสิ่งลี้ลับด้วยนี่
นี่ลาวคือมันหก จะเข้าไปยังไงครับ
โอ้ย
ตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมา
ย่านเด้เนาะไปตามมาตามมา มาแล้วต้องหาให้เจอเด้บัดนี้ ไปกัน
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เกิดอะไรขึ้นครับ หรือว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่น อุ้ย สาธุสาธุเจ้าป่าเจ้าเขา
เสียง
มื่อนี้ผู้ข้า ถ้าเฮ็ดอิหยังบ่ถูกต้องก็ ขออโหสิเด้อมื้อนี้สาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับตามมาครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เจ็บครับ นี่ หรือว่า เป็นหมาพระธุดงค์หรือว่า
น่าจะใช่ค่ะ
พระธุดงค์ปฏิบัติธรรมตรงนี้ครับ เอาละครับตามมาครับ สาธุสาธุครับ คือลมแห้งครับ เจอแต่หมาครับแต่ว่ายังไม่เจอพระธุดงค์ครับ ไอ้ยะ เห็นไหมคุณสองตัวยังผมยังเร็วคุณไหม
หมาค่ะ
น่าจะเป็นหมาพระธุดงค์นะ
ค่ะ
เอ๊ะ แสดงว่าพระธุดงค์มา ปฏิบัติธรรมอยู่ป่าชายแดนประเทศลาวหมาก็ยังตามมาอีกครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
แสดงว่า
แสดงว่าเราใกล้
ใกล้จะถึง
สิเข้าฮอดโตเพิ่นแล้วเนาะ
แน่น
ไปไปไปตามมาใกล้แล้วใกล้จะเจอแล้วนะคะทุกคน
ตามมาครับตามมา
มากลางเว้นก็สิหาง่ายแน่เนาะคันมากลางคืนมันก็สิมืดไปเบิดเลย
ครับท่านผู้ชมครับยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอ สาธุเด้อถ้าหากว่าผู้ขาบุญมาวาสนาส่งขันติถือลอตเตอรี่หรือว่าถือรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้ได้พบได้พอพระธุดงค์ได้เถิดสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เกิดอะไรขึ้นครับลมไม่มีครับ หรือว่าเจ้าป่าเจ้าเขาครับเพิ่นทักเพิ่นท่วงครับว่าพระธุดงค์อยู่แถวนี้ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หรือว่า ท่านไม่ให้ไปตรงนี้ให้เดินกลับตรงนี้หรือยังไง เอาละครับท่านผู้ชมครับ
เราเดินกลับบ่
กลับดีกว่า
กลับเนาะ
ท่านอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้
ไป ไปเรารอกลับไปทางพี่เลย
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เอาจะได้อีหลาน้อย หันกลับมาทางนี้ ก็พอคือเก่า เอาจังได หรือว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเป็นกสิบเมตตาเนี่ยบ่เห็นบ่ก็ได้ คนแม่ ลมพัดอยู่ข้างเทิงคุณ
โอ้ลมพัด
สาธุสาธุ
ฝนกระลินเนาะ
เนี่ย
มือนี้
นี่นะครับท่านผู้ชมครับเป็นป่าชายแดนประเทศลาวจริงๆครับ ซึ่งติดกับประเทศลาวนะครับเนาะกับถือว่าสงบครับ ก็คือป่าที่ว่าติดชายแดนกัมพูชานะครับเนาะอันนั้นอันตรายครับกับระเบิดก็ไม่มีครับเนาะ เดี๋ยวยังไงเราก็ลองตามฝั่งนี้ดู เผื่อท่านจะอยู่ตรงนี้
โอ้ย
คิดว่าเป็น
เดี๋ยว
คือสิอยู่บ่ไกล
เครือพันขา เครือ
อีหลาหน่อยไหม หรือว่าเป็นพระธุดงค์ อุ้ย
ใส่เนาะ
พระธุดงค์แดงเห็นบอก
โอ้แม่นแล้วแม่นแล้ว
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าบุญมาวาสนาส่งครับเจอแล้วครับพระธุดงค์ครับพระธุดงค์จริงครับครับท่านผู้ชมครับ เป็นพระธุดงค์จริงๆเห็นไหม
เห็นแล้วนั่นไงพระธุดงค์จริงๆนะ
นั่นแหละ โอ้ยจริงๆครับสาธุสาธุ แสดงว่าเฮามาเนี่ยบ่ผิดหวังเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวสินำ
เมื่อกี้นึกว่าตาฝาดแต่ก็เห็นอีหลี
เอาละครับท่านผู้ชมครับพระธุดงค์จริงๆครับพระธุดงค์จริงสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับตามผมมาแล้วเนาะตามผมมา อุ้ย
เป็นพระธุดงค์จริงๆนะคะแต่กี้นึกว่าตาฝาดเนาะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุครับ ขอกล่าวนมัสการครับพระอาจารย์ครับ โอ้ยครับ ปาดครับเป็นครั้งแรกนะครับเนาะที่ เขามาป่าชายแดนประเทศลาวครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยครับพระอาจารย์มาปฏิบัติธรรมอยู่นี่เนาะครับเนาะ เป็นเนาะครับพระอาจารย์ปฏิบัติธรรมอยู่แถวนี้ ลมเป็นไหมครับลมหนาวครับพระอาจารย์
หนาวลมแห้ง
โอ้ยลมแห้งมาท่าน ลมแรงจริงแล้วผมขออนุญาตปูสาดปูเสือให้กับพระอาจารย์ครับ
เลยนะ ปีศาจกันเนาะ
ปูเงี้ยอีหลานเนาะ
ข้างไหน
หันไปนะคุณเด้อ ชิดต้นไม้ ชิดต้นไม้โอเค อุ้ยมันมีมดแดงด้วยตรงนั้นเดี๋ยว มีมดหันไปตรงนี้
อะไรล่ะ
เอาตรงนี้
ยังเอามาโอ้มดเต็มเลย
เดี๋ยวเอาตรงนี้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  ตรงนี้ก็ได้อ่ะโอเค นิมนต์ครับพระอาจารย์ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ นิมนต์ พระธุดงค์นะครับเนาะ เก็บที่ไป ขอกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ นำกาแฟครับถวายพระอาจารย์ครับ แต่เดี๋ยวมีญาติโยม นำจตุปัจจัยเนาะ มาใส่บาตรให้กับพระธุดงค์ครับเอาไว้ใช้ตามอัธยาศัยนะครับเนาะอุ้ย นี่ครับขอใส่บาตรครับอาจารย์สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ ครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหนังนะครับอาจารย์มันจืดเนอะ ครับขออนุญาตนะครับเนาะ เอาครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้พบ ได้พ้อกับพระธุดงค์แล้วครับเนาะ
เพิ่มขึ้น
ซึ่ง ผมก็ได้ออกตามหาพระธุดงค์ครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงออกพรรษาพระธุดงค์เพิ่นก็มาปฏิบัติธรรมอยู่ ป่าชายแดนประเทศลาวครับเนาะกลัวผมสิตามพ้อก็โอ้โหครับใช้เวลานานเหมือนกันครับเนาะวันนี้ก็ได้พ้อกับพระอาจารย์ครับผมก็ครับพระอาจารย์ครับยังไงเนาะครับพระอาจารย์ แนวทางโค้งสุดท้าย
เตรียมมาแล้วอาตมาเตรียมมาแล้ว
โอ้เตรียมเลยหรือเปล่าครับพระอาจารย์
โอ้แสดงว่ามื้อนี้ดวงดี
เก่า
ครับ
มีเพิ่มไปสามหาง
ครับ
1 2 3 4 0 4มันเลขของเก่า
ครับ ครับ อ๋อครับ ครับผม
โอเค
ครับ อาจารย์บอกฝันบ่ครับมาอยู่ป่าชายแดนประเทศลาวนี่
บ่ฝัน
บอกฝันเลยบ่ ช่วงอาจารย์ปฏิบัติธรรมอยู่นี่ครับเป็นไงครับอาจารย์ อากาศตอนกลางคืน
อากาศดีร่มเย็นสบาย
ยุ่งบ่มีบ่ครับอาจารย์
นี่มันนี่
อ๋อครับ
ลมแห้ง
ครับ ลมตกแห้งพัดลมมันบ่
นี่
อ๋อครับ วันนี้ผมก็ตามหา จนพอเพราะว่าพระอาจารย์ครับเพิ่นบ่ใส่โทรศัพท์ครับเนาะ เพราะว่าคันอยากสิเขามาพบพออาจารย์ก็ต้องตามหาเองครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็สิขึ้นอยู่กับความเมตตาของพระอาจารย์ครับ เลข3ตัวครับเนาะ เลข3ตัวครับท่านผู้ชมครับ7 795
795
ครับ795
ค่ะ
เลข2ตัว
795นะคะ
38และ37เอาละครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลง
50ถึงบ่ได้ไปท่าน
ครับ 50นะครับเนาะ
โอ้ ย
เดี๋ยวอย่างไรพระอาจารย์จะขอให้อีกเทื่อนึงครับเนาะว่าพระอาจารย์ชอบตัวไหนครับ ครับ
อันนี้ให้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ
ครับ
เดี๋ยวให้พระอาจารย์เพิ่นเคาะให้อีกเทื่อนึง
ครับ
เอาเด็ดๆเลยนะคะ
ครับ นี่พระธุดงค์กะ ให้แนวทาง อาจสิหลายตัวนะครับเนาะแต่ว่ายังไม่เคาะให้ครับ ยังไม่เคาะให้สาเหตุที่หลายตัวก็เพราะว่าให้ไปพิจารณาเบิ่งซื่อ อ๋อเพื่อว่า
ค่ะ
FC เพิ่นมักตัวใดหรือว่าตรงใจตัวใดก็สิได้จิ้มตัวนั้น
ค่ะ
เพราะว่าวาสนาคนเฮาก็ เขาเรียกว่าวาสนาบ่คือกัน
แมน
มักกับบ่มักบ่คือกัน
ค่ะ
บางคนอาจสิมัก50บางคนอาจสิมัก72บางคนอาจสิมัก37อ๋อก็คืออยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิขอให้พระอาจารย์เนาะเคาะให้ครับ
ค่ะ ค่ะ
สัก2เม็ดครับ2 เม็ดครับ
อ้าว2 เม็ดนะคะ
เลข 3ตัวเดี๋ยวอาจารย์สิขอให้วงกลมนะครับวงกลมนะครับวงกลม เป็น50 ครับเม็ดเดียวเลยครับพระอาจารย์
เน้นๆเลย
50เม็ดเดียวเลย นี่เป็นเลขเคาะเนาะเอา79ครับ79 2ตัวนะครับเนาะ2ตัวเอาละครับท่านผู้ชมครับ2ตัวจริงๆครับ2ตัวจริงๆ2เม็ดนะครับเนาะ
เด่นเบิดตัว เด่นเบิด
เหลือนั้นก็เอาไปพิจารณาเอาครับเพราะว่ามันหลายตัวเกินไปนะครับเนาะหลายตัวเกินไป
อืม ค่ะ สาม
ท่านผู้ชมก็อาจจะ ทุนหน่อยครับอาจจะทุนน้อยครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็น แนวทางเนาะเป็นแนวทาง โค้งสุดท้ายจริงๆครับโค้งสุดท้ายจริงๆก็คือครับงวดประจำวันที่1นะครับเนาะเดือน
ค่ะ
11ครับปีพุทธศักราช2568ครับซึ่งเมื่อนี้นะครับเนาะผมก็ได้เดินทางครับเข้ามากราบนมัสการพระธุดงค์พระธุดงค์ก็ให้แนวทางครับ
อาตมามัก เออ
โอ้ครับ อันนี้เป็นส่วนโตเนาะ
ตัว
อ๋อส่วนตัว
38และ 37 ครับ38และ37
38 37
สรุปเลยเนาะ
ค่ะ
สรุปเลยครับ เอาละครับสรุปเลยครับสำหรับเลข3ตัวมีแค่หางเดียว
หางเดียวค่ะ
หางเดียวจริงๆครับก็คือ795
ค่ะ
795นะครับเนาะ ครับ
795
795อันนั้นคือหางเดียวครับ
ค่ะ
เอาละครับพระธุดงค์เคาะให้นะครับวงกลมให้นะครับแสดงว่าพระอาจารย์ธุดงค์ชอบตัวนี้ครับก็คือ795ครับ
ค่ะ
ส่วนเลข2ตัวครับ ที่หลายๆตัวก็เพราะว่า พระอาจารย์ให้เป็นแนวทาง
ค่ะให้เป็นแนวทาง
นำไปพิจารณา
แมนค่ะ
เพื่อ ตรงจิตตรงใจ
ค่ะ
เพราะว่าคนเฮามักบ่คือกัน นี่คือความ
แมน
นึกคิดความเชื่อของผมเนาะพระธุดงค์ก็คิดเช่นนั้นครับ แต่ที่พระธุดงค์ให้เน้นๆครับ วงกลมครับวงกลมครับมี2เม็ดนะครับเนาะ2เม็ด ก็คือ50และ79เห็นไหมครับ
50 79
ท่านผู้ชมครับ 50และ79ชัดเจนครับเนาะ ถ้าเห็นก็แคปหน้าจอไว้ส่วน38 37 6 3 7 2อันนั้นครับ การลองนำไปพิจารณาก็แล้วกันครับ แต่ว่าที่ท่านเคาะให้วงกลมจริงๆก็คือ50กับ79ครับ หางเดียวก็คือ795ครับผมชมครับ แต่ผมสังเกต38กับ37พระธุดงค์วงกลมอีกเลย หรือว่าเป็นเลขที่พระอาจารย์มักบ่ครับ
เยอะมาก
โอ้มัก38 37เด็กมักพระธุดงค์นะครับเนาะ
อ๋อเลขมากเนาะ
อันนี้เลขลงล็อกก็คือเลขลงล็อก
อ๋อเลขลงล็อกก็คือเลขที่ทำแล้วมันลงล็อกก็คือ50ได้79เข้าใจนะครับเนาะ
เรียน ลงล็อกเลขลงล็อกราง
ครับท่านผู้ชมครับ
ลงล็อกเลขราง
อ๋อ
ครับ ดูกันให้ชัดๆครับ สรุปให้เต็มที่นะครับเลขพระธุดงค์มีแค่หางเดียวครับก็คือ795 795ส่วน3ตัวจับไปตัดเล่นก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับเนาะส่วนเลขที่พระอาจารย์ชอบ และที่ลงล็อกที่สุดก็คือ 50 และ 79 50 และ 79 เหลือนอกจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเองกันเลยกันครับ
ค่ะ
ชัดเจนนะครับเนาะชัดเจนนะครับเนาะ ไม่หลายตัวครับ ไม่หลายตัวครับ
เม็ดเดียวเน้น
ให้สังเกตดีๆ ไม่หลายตัวนะครับเนาะ
เน้นก็เน้น50
ครับเน้น
ๆค่ะ เน้น 50
50 ครับอาจารย์วันเน้น 50 กับ 79นะครับเนาะสองขุมครับสองขุม ครับท่านผู้ชมครับ ถ่ายสุดท้ายนี้นะครับเนาะผมก็ขออาราธนาครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะ พระอาจารย์ พระธุดงค์นะครับเนาะ จง เบ่งบารมี ให้ท่านผู้ชม มีโชคมีลาภ ให้สมหวังให้สมปรารถนาให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
ค่ะ
วันนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ และก็ ให้โชคดี สุผู้สุคนนะครับเด้อ วันนี้ครับอีลาน้อยพารวยชินมาเบิกขอลา
ค่ะ
พระอาจารย์และก็ท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สาธุ